สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจัง วันนี้นะคะ Riam พูด ความรู้สึก กลัว รู้สึกกลัว มีความรู้สึกกลัว เธอกลัว เธอรู้สึกกลัว เธอมีความรู้สึกกลัว เธอ กลัวหมา เธอ รู้สึก กลัวหมา เธอ ตกใจ กลัว หมา เธอ รู้สึก ตกใจ กลัว หมา กลัว ฝ้าย กลัว ฝ้าย รู้สึก กลัว ฝ้าย มีความรู้สึก กลัว ฝ้าย กลัวงู ฝ้าย รู้สึก กลัวงู ฝ้าย มีความรู้สึก กลัวงู กลัว เธอกลัวหมา เธอกลัว หมากัด เธอรู้สึก กลัว เธอรู้สึก กลัวหมา กลัว เด็กผู้หญิง กลัว เด็กผู้หญิง รู้สึก กลัว เด็กผู้หญิง มีความรู้สึก กลัว เด็กผู้หญิง กลัว แมงมุม เด็กผู้หญิง รู้สึกกลัว แมงมุม เด็กผู้หญิง ตกใจกลัว แมงมุม โกรธ รู้สึกโกรธ มีความรู้สึก โกรธ ผู้ชาย โกรธ ผู้ชาย รู้สึก โกรธ ผู้ชาย มีความรู้สึก โกรธ เขาโกรธมาก เขารู้สึกโกรธมากๆ โกรธ เธอโกรธ เธอรู้สึกโกรธ เธอมีความรู้สึกโกรธ โกรธ น้อยหน่า โกรธ น้อยหน่า รู้สึกโกรธ น้อยหน่า มีความรู้สึกโกรธ โล่ง โล่งอก รู้สึกโล่ง รู้สึกโล่งอก มีความรู้สึกโล่ง มีความรู้สึกโล่งอก เครียด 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 คิดมากๆ เครียด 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 ทุกทุกอย่างดี โล่งอก โล่งอก โอ้ เครียด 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 อ๋อ ดี โอเค โล่ง โล่งอก เธอโล่ง เธอโล่งอก เธอรู้สึกโล่ง เธอรู้สึกโล่งอก เธอมีความรู้สึกโล่ง เธอมีความรู้สึกโล่งอก ผมโล่งอก ผมรู้สึกโล่งอก <sighs> ผมมีความรู้สึกโล่งอก ผมโล่งอกที่ทุกๆอย่างออกมาดี ผมรู้สึกโล่งอกที่ทุกๆอย่างออกมาดี ผมมีความรู้สึกโล่งอกที่ทุกๆอย่างออกมาดี โล่ง โล่งอก คิด คิดมากๆ เครียด เรื่องเงิน ทุกๆอย่างโอเค ดีขึ้น โล่ง โล่งอก ผมโล่ง ผมโล่งอกที่ทุกๆอย่างดีขึ้น ผมรู้สึกโล่ง ผมรู้สึกโล่งอกที่ทุกๆอย่างดีขึ้น ผมมีความรู้สึกโล่งอกที่ทุกๆอย่างดีขึ้น อึดอัด รู้สึกอึดอัด มีความรู้สึกอึดอัด ผู้หญิง อึดอัด ผู้หญิงรู้สึกอึดอัด ผู้หญิงมีความรู้สึกอึดอัด <laughs> อึดอัด Riam ใส่เสื้อไซส์ M ใส่เสื้อ XS ไม่ได้ รู้สึกอึดอัด Riam อึดอัด ใส่เสื้อไซส์ XS ไม่ได้ Riam รู้สึกอึดอัด รถไฟฟ้า BTS มีคนเยอะๆ เบียด เบียดกัน อึดอัด ฉันอึดอัด ฉันรู้สึกอึดอัด ฉันมีความรู้สึกอึดอัด ร้อน อึดอัด อึดอัด เธออึดอัด เธอรู้สึกอึดอัด เธอมีความรู้สึกอึดอัด เธออึดอัดที่อยู่ในบ้านหลังเล็กๆ เธอรู้สึกอึดอัดที่อยู่ในบ้านหลังเล็กๆ เธอมีความรู้สึกอึดอัด ที่อยู่ในบ้านหลังเล็กๆ อึดอัด ตัว หรืออึดอัดใจ รู้สึกอึดอัด คนรอบๆ คิดไม่เหมือนกับเรา รู้สึกอึดอัด เธออึดอัด เธอรู้สึกอึดอัด เธอมีความรู้สึกอึดอัด เธออึดอัด ที่ต้องคุยกับพวกเขา เธอรู้สึกอึดอัด ที่ต้องคุยกับพวกเขา เธอมีความรู้สึกอึดอัด ที่ต้องคุยกับพวกเขา จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้สึกวิดีโอที่ 3 นะคะ แล้วเจอกันกับ Riam ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย